ค่ะเข้าสู่สถานีบริการน้ำมัน shell นะคะพัชรวิทย์ค่ะนะคะสถานีบริการปั๊มน้ำมันที่ดีที่สุดบนเส้นถนนเส้นนวลจันทร์นั่นเองนะคะและตอนนี้ค่ะลูกค้าขาโปรโมชั่นดีๆค่ะมาฝากกันนะคะช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เพียงแค่คุณเติมน้ำมันนะคะ shell V Power นะคะนะสำหรับรถยนต์เนี่ยเติมเพียงแค่ 888 บาทนะคะขึ้นไปก็สามารถนะคะลุ้นรับจับโชคกับเราได้เลยของแถมนะคะของพรีเมียมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นร่มกันแดดแบบ limited ค่ะหรือว่าจะเป็นหมอนรองคอนอกเหนือจากนี้ค่ะก็จะมีแก้วน้ำ limited นะคะและของรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยตอนนี้คุณสามารถนะคะที่จะนะคะใช้บริการกับทางเราได้และสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะเติมเพียงแค่ 88 บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ค่ะนะคะคุณสามารถนะคะเติมน้ำมัน shell V Power นะคะนะกันได้เลยค่ะนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ ทางด้านบนด้วยใช่ไหมคะได้เลยค่ะนะคะวันนี้ลุ้นรับจับโชคกับเราได้เลยนะคะเมื่อคุณเติมน้ำมัน shell V Power นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านนี้นะคะเติมกันเท่าไหร่เอ่ยนะคะวันนี้ทุกๆ888 บาทนะคะจะได้จับไข่ลุ้นโชคกันด้วยเลยนะคะ นะคะสวัสดีค่ะ ใช่นะคะมีสิทธิ์จับของจับลุ้นรับจับของรางวัลค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเป็นของรางวัลอะไรนะคะลูกค้าก็ตื่นเต้นค่ะดิฉันก็ตื่นเต้นไปด้วยเลยเป็นรางวัลนะคะแทนแทน ร่มแอรี่ค่ะ เย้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 นะคะแจกร่มอีกแล้วแจกร่มอีกแล้วโอ้โห นะคะรางวัลใหญ่จริงๆค่ะวันนี้นะคะเพียงแค่คุณนะคะเติมน้ำมัน shell V Power นะคะเพียงแค่888 บาทขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะร่วมสนุกกับเราได้นะคะที่ในส่วนของทางนะคะสถานีบริการน้ำมัน shell พัชรวิทย์นั่นเองค่ะ